เราเน่ะเกิดกันมาชีวิตหนึ่ง ก็เพื่อสร้างบุญบารมีเท่านั้น ไม่ใช่เกิดมาเพื่อเพลิดเพลินอยู่ในโลกนี้ไปวันๆ เป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเราทุกคน จะต้องบรรลุมรรคผลนิพพานให้ได้ คือเกิดมาแล้วก็ต้องทำพระนิพพานให้แจ้ง เพราะฉะนั้น ในขณะที่เรายังอยู่ในระหว่างการเดินทางไกล เพื่อไปสู่จุดหมายปลายทาง เราจะต้องเตรียมเสบียงติดตัวไปในภพเบื้องหน้า เสบียงที่ดีที่สุดก็คือบุญกุศล ซึ่งเกิดจากการให้ทาน การรักษาศีลและการเจริญภาวนาเป็นต้น ที่เรียกว่าบุญญกริยวัตถุสามถ้าหากเราทำสิ่งเหล่านี้ได้สมบูรณ์ เราก็จะมีเสบียงติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้า จะทำให้การสร้างบารมีน่ะเป็นไปได้อย่างสะดวกสบาย และก็ง่ายได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในสิงคาลกสูตรว่า สุราเมรยมัชฌปมาทฐานานุโยโคโข กหปติปุตตะโภคานังอปายมุขัง กหบดีบุตร การประกอบเนืองๆซึ่งการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมลัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ ชีวิตของคนในโลกนี้ที่ประสบกับความเสื่อมสิ้นเนื้อประดาตัว ก็มาจากสาเหตุหลายประการด้วยกัน ตั้งแต่เป็นคนเกียจคร้าน ไม่ขยันทำการงาน เที่ยวกลางคืนตามสถานที่ บันเทิงต่างๆชอบเล่นการพนันเป็นอาจิน ยินดีในการคบหาสมาคมกับคนไม่ดี เสพสุรายาเสพติดเป็นต้น ซึ่งมักจะชักนำกันไปในทางที่เสื่อม และสาเหตุที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือหมดบุญ คนเราน่ะ ถ้าไม่ได้สั่งสมบุญเพิ่มเติม กินแต่บุญเก่า เมื่อบุญหมดก็หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ใครๆก็ช่วยไม่ได้ ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ ก็อาจจะสูญหายไปหมด ตั้งแต่ทรัพย์สมบัติถูกน้ำพัดพาไป เทือกสวนไร่นา เป็นร้อยๆพันๆไร่ ก็อาจจะสูญเสียไปได้ ภายในวันเดียว โดยเฉพาะ หากโชคร้าย ถูกโจรปล้น ไฟไหม้ ทรัพย์ที่มีอยู่ก็วอดวายไป ภายในไม่เกินกี่ชั่วโมง แต่ถ้ามีบุญมากแล้ว ชีวิตก็สมปรารถนาในทุกสิ่ง สำหรับวันนี้เนี่ย เราจะมาพูดกันเฉพาะ สิ่งที่เห็นกันด้วยตาเนื้อ ว่าทางเสื่อมแห่งโภคะนั้นเป็นอย่างไร พระองค์ตรัสว่าการประกอบเนืองๆซึ่งการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ เป็นโทษ ที่นอกจากจะส่งผลเฉพาะชาตินี้แล้ว ยังเป็นวิบาก ข้ามภพข้ามชาติกันเลยทีเดียว พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย น้ำเมาคือสุราเมลัย ที่บุคคลเสพแล้ว ดื่มให้มากแล้ว ย่อมทำให้ไปเกิดในนรก ในเปรตวิสัย และสัตว์เดรัจฉาน ผลกรรมของการดื่มสุราและเมลัยเนี่ยอย่างเบาที่สุด เมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ จะทำให้เป็นบ้า มีสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์ ก่อนจะพูดถึงโทษของการดื่มสุราเมรัย สิ่งเสพติดของมึนเมาต่างๆเรานำมารับฟังตัวอย่าง ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในสมัยก่อนกันนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ปรากฏว่า มีเทวดาตนหนึ่ง ได้เห็นจุตินิมิต เหงื่อไหลออกจากรักแร้ ทิพยภูษาอาภรณ์ จากที่เคยเปล่งปลั่งสว่างไสว ก็เศร้าหมองลงทันตา มีความรุ่มร้อนขึ้นมาในกาย ก็รู้ชัดว่า ถึงคราวตัวเองจะต้องจุติเสียแล้ว ก็เกิดความเสียดายในทิพยสมบัติ ที่ตัวเองเคยครอบครอง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี จึงจะได้ครอบครองสมบัติเหล่านี้อีก ในขณะนั้นเองเนี่ย ความคิดถึงท้าวสักกะจอมเทพ ก็ปรากฏขึ้นมาในใจของท่าน จึงคิดจะไปขอความช่วยเหลือจากท้าวสักกะ รีบเหาะเข้าไปนอบน้อมต่อจอมเทพ ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แล้วทูล เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พระองค์ฟัง พระองค์ก็บังเกิดความสงสาร เทพบุตรท่านนั้น ได้ปลอบใจว่า ท่าน อย่าได้กังวลไปเลย การเกิดการตาย เป็นเรื่องปกติในเทวโลก ถ้าท่านมีบุญก็จะได้มาเสวยทิพยสมบัติ ในเทวโลกนี้อีก เพราะฉะนั้นตอนนี้ ท่านต้องจุติลงไปเกิด ในโลกมนุษย์ เพื่อสร้างบุญเพิ่มให้มากๆเมื่อหมดอายุไข ก็จะได้มาเสวยสมบัติในเทวโลก ตามเดิม เทพบุตรท่านนี้เนี่ย รู้ว่า ถ้าหากลงไปเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ส่วนใหญ่จะประมาท ในการดำเนินชีวิต เพราะการเข้าสู่ครรภ์มารดาเนี่ย จะทำให้หลงลืม พอหลงลืมก็หลงไหลหลงผิด ไปทำบาปอกุศลได้ง่าย จึงทูลขอความช่วยเหลือว่า ข้าแต่เทวราช หากข้าพระองค์จุติลงไปเกิดในโลกมนุษย์แล้ว เมื่อปรารถนาจะทำอะไร ขอพระองค์จงช่วยบันดาล ความสำเร็จแก่ข้าพระองค์ได้เถิด พระอินทร์ก็ทรงรับคำปฏิญญา ว่าจะช่วย ต่อมาเทพบุตรท่านนี้ ก็จุติ ลงไปเกิดเป็นลูกของเศรษฐี ในเมืองพาราณสี เนื่องจากว่า เศรษฐีน่ะมีลูกชายเพียงคนเดียว ก็เฝ้าฟูมฟักทนุถนอม เลี้ยงดูกันเป็นอย่างดี หากลูกชายเนี่ย ปรารถนาสิ่งใดก็หามาให้ เลี้ยงดูชนิดตามใจทุกอย่าง พอเติบโตขึ้น ด้วยความรักและเป็นห่วงลูก แทนที่จะส่งลูกไปเรียนตามสำนักต่างๆ กลับคิดว่าตัวเองมีทรัพย์มาก จึงว่าจ้างครูนำมาสอนที่บ้าน ลูกชายก็จะได้ไม่ลำบาก แต่เนื่องจากลูกชายนั้นไม่ชอบเรียนหนังสือ ไม่ยอมทำการบ้าน ครูอยากให้ลูกศิษย์ได้ดี บางครั้งก็เฆี่ยนตี บางทีก็ดูด้วยความปรารถนาดี แต่ลูกชายเศรษฐีเนี่ย ไม่พอใจที่จะถูกทำโทษ เลยไปฟ้องพ่อแม่ว่าถูกครูน่ะรังแก ท่านเศรษฐีเลยไล่ครูออกจากบ้าน แล้วก็ว่าจ้างครูคนใหม่มาแทน เมื่อครูคนใหม่เข้ามาสอน ก็ต้องประสบกับเหตุการณ์เดิมๆ สอนได้ไม่กี่วันก็ถูกเลิกจ้าง ท่านเศรษฐีต้องเปลี่ยนครูหลายคนทีเดียว เพื่อให้ถูกใจ ลูกชายสุดที่รัก ในที่สุดก็เจอครูในอุดมคติของลูกชายคือ ลูกศิษย์จะทำอะไรก็ตามใจทุกอย่าง จะเล่นก็ไม่ตักเตือน ไม่ทำการบ้านก็ไม่ลงโทษ ครูคนนี้เลยอยู่ได้นาน แต่ลูกศิษย์ก็โง่เหมือนเดิม ต่อมาลูกชายก็คบเพื่อนที่เกเร ชักชวนกันไปเที่ยวเตร่เฮฮาไปวันๆ ไม่ทำมาหากิน เพราะเห็นว่าสมบัติมากมาย ที่พ่อแม่หามาได้ ใช้ทั้งชาติก็ไม่หมด อีกทั้งลูกเศรษฐีเป็นผู้มีบุญอย่างหนึ่งคือ เมื่อมองเข้าไปบนท้องฟ้า จะเห็นท้าวสักกะเทวราชอยู่เสมอ เลยคิดว่า เราน่ะมีผู้ช่วยที่ดีที่สุด เลยประมาทไม่ยอมทำมาหากิน เอาแต่ดื่มสุราเมรัย ปล่อยชีวิตไปวันๆ เมื่อเศรษฐีละโลกไปแล้ว ลูกเศรษฐีก็ไม่มีใครช่วยดูแล การเงินอีกต่อไป ไม่รู้จักการบริหารงาน บริหารเงิน สมบัติก็ถูกคนรับใช้โกงไปเรื่อยๆ พอดื่มเหล้าหนักเข้าก็กลายเป็นนักเลงสุรา หาความสำราญไปวันๆ เงินทองก็เริ่ม ร่อยหลอลงไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่รู้สึกกังวลใจ เพราะเห็นพระอินทร์เฝ้ามองดูตัวเองตลอดเวลา เพียงไม่กี่ปีที่พ่อแม่ละโลกไป ลูกเศรษฐีก็ผลาญทรัพย์ของตัวเองไปจนหมดตัว ต้องขายบ้าน ขายที่ เพื่อไปเล่นการพนัน และซื้อเหล้าดื่มกิน สุดท้ายเมื่อไม่มีทรัพย์แล้ว เพื่อนเกลอทั้งหลายก็กลายเป็นอื่น ไม่มีใครคบหาสมาคมด้วย ตัวเองก็เลยเป็นคนที่ไม่มีที่พึ่ง เอากะลาไปเที่ยวขอทานเขากิน ก่อนตาย ได้แหงนหน้ามองดูพระอินทร์เป็นครั้งสุดท้าย แต่ต่อว่าต่อขานพระอินทร์ว่า ทำไมถึงไม่ยอมช่วย พระอินทร์ท่านตอบดีนะจ๊ะ ท่านก็บอกกับลูกเศรษฐีว่า เราน่ะพร้อมจะช่วยท่านทุกเมื่อนั่นแหละ แต่ตัวท่านน่ะไม่เคยคิดจะทำอะไรสักอย่างเลย แต่หากจะลงทุนทำธุรกิจ เราก็จะช่วยดลบันดาลใจ ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงาม แต่ท่านน่ะเอาแต่ดื่มสุราทุกเช้าค่ำ เที่ยวเตร่เฮฮา หาสาระไม่ได้ แล้วจะให้เราช่วยท่านได้อย่างไร ว่าแล้วก็อันตรธานจากไป เมื่อลูกเศรษฐีตายแล้วก็ไปตกในมหานรกทันที เห็นไหมจ๊ะ ว่าการดื่มสุราเมลัยเนี่ย นอกจาก จะเป็นทางมาแห่งความเสื่อมแห่งโภคะแล้วเนี่ย ยังเสื่อมจากสมบัติ ที่พึงได้ ในปรโลก และเสื่อมจากนิพพานสมบัติอีกด้วย เงินทองที่หามาได้ แทนที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์ กลับนำไปเป็นอุปกรณ์ ในการทำร้ายสุขภาพร่างกายตัวเอง และทำลายชื่อเสียงเกียรติยศที่เคยมี ดังนั้น สุราเมลัยทุกชนิด จึงเป็นบ่อกเกิดแห่งความประมาท ซึ่งผู้ประมาทแล้ว ก็เปรียบเสมือนคนที่ตายไปแล้ว คือตายจากกุศลความดีทั้งหลาย หาความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ได้ยาก เพราะฉะนั้น ท่านที่ยังดื่มสุราอยู่ ก็ให้เลิกเสีย ความทุกข์ที่เกิดขึ้นเพราะดื่มสุราในชาตินี้น่ะ ยังพอทนได้ แต่ความทุกข์ที่จะต้องไปชดใช้กรรมในมหานรกนั้น แสนสาหัสกว่านี้ มากมายหลายเท่านัก ใคร มีลูกมีหลานพวกพ้องบริวาร ก็แนะนำให้เขา เห็นถึงโทษภัยของสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ชักชวนกันมาทำความดี มาดื่มรสพระธรรมกันดีกว่านะจ๊ะ เพราะ รสแห่งธรรมน่ะ ย่อมชนะรสทั้งปวง แล้วก็ควรเพิ่มเติมคุณค่าของชีวิต ในการห่างไกลจากยาเสพติด และอบายมุขทุกชนิด และก็ทำทานรักษาศีล เจริญภาวนากันให้เต็มที่ นอกจากจะได้ความสุขในโลกนี้แล้ว ยังจะได้ไปเสวยสุข ในสุคติโลกสวรรค์อีกด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์